สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับโบอีกเช่นเคยนะคะในช่อง Cbol Channel ค่ะก่อนอื่นนะคะทุกคนก็ไปกดไลค์แล้วกด Subscribe ให้โบก่อนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้โบนะคะโอเควันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการเข้าสู่ระบบการสมัครเป็นสมาชิก Trueid in Trend นะคะเพื่อที่จะเข้าไปเขียนบทความนะคะ การที่เราจะเข้าไปเขียนได้เนี่ยเราต้องสมัครก่อนแต่การที่เราจะสมัครเนี่ยก็คือเราจะใช้เป็นเว็บนะคะเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ creator2id.net นะคะ เดี๋ยวโบจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปกดแล้วก็จะได้มาสมัคร คนที่ยังไม่เคยมีบัญชี Trueid นะคะก็ให้เข้าไปตรงด้านล่างสุดเลยค่ะก็จะเขียนว่าเป็นผู้ใช้ใหม่นะคะแต่ว่าถ้ามีแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะกดบัญชีเข้าสู่ระบบโดยบัญชีตามที่ มีให้มาได้เลยค่ะ พอเรากดตรงผู้ใช้ใหม่แล้วนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะลิงก์มาที่หน้าของเหมือนจะเป็นคู่มือผู้ใช้ว่าการที่เราเขียนอันนี้เนี่ยจะขึ้นมาเป็นแบบนี้แบบนี้ให้เราอ่านนะคะก็สามารถที่จะอ่านได้ว่าเราจะปั้นให้คุณเนี่ยเป็นนักเขียนอย่างไรอะไรยังไงก็เราก็ แต่เราจะสมัครนะคะวันนี้เราก็กดเข้าไปที่สมัครเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหมคะเราก็ชื่อผู้ใช้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะให้กรอกเป็นเบอร์โทรศัพท์ของชื่อผู้ใช้นะคะจะเห็นว่าตรงด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่าเครือข่ายใดก็ได้นะคะตรงนี้นะคะที่มีคนหลายคนถามมาว่าจะเป็น DTAC AIS หรือว่า TrueMove อะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้ได้หมดนะคะไม่เกี่ยวว่าจะเป็นอะไรขอแค่ใช้เบอร์ที่ยังใช้อยู่อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่า เขาจะได้สอบถามหรือว่าโทรมาหาเราได้อันนี้ก็กรอกไปค่ะได้ให้เรียบร้อย ต่อไปนะคะเป็นรหัสผ่านรหัสผ่านก็คือจะมีกฎอยู่ว่าก็คือเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็มี ตัวเลขนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆตั้งเอาเลยนะคะตัวเลขเนี่ยก็ห้ามต่อเนื่องกันนะคะอย่างเช่น1 2 3 ABC อย่างเงี้ยก็คือจะไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดสร้างบัญชี Trueid เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็รอรหัส OTP นะคะส่งมาที่เบอร์ที่เรากรอกไป โอเค เข้ามาที่ข้อความของเราแล้วนะคะจากนั้นเราก็ นำรหัสนี้นะคะไปกรอก ตรงที่เขาให้กรอกรหัส OTP ของเรานะคะ เราก็กรอกเข้าไป 510634 จากนั้นเราก็กดตกลงไปค่ะ โอเคตอนนี้บัญชี Trueid ของคุณพร้อมใช้งานแล้ว เราก็กดตกลงเข้าไปเลย จะมีข้อความเข้ามาที่เบอร์โทรของเรานะคะว่า Trueid ของเราเนี่ยได้สมัครเข้าไปแล้วเราก็ เขาก็เขียนว่ายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ Trueid ชื่อผู้ใช้ของคุณคือเบอร์โทรนี้ ก็คือสามารถที่จะเข้าไปอะไรอย่างนี้เราก็โอเคค่ะตรงนี้ก็คือผ่านไป เรากลับไปที่หน้า นี้ของเรานะคะ เราต้องมาสร้างโปรไฟล์ของเราให้ครบก่อนนะคะ อันดับแรกเนี่ยด้านบนจะเป็น name ก็คือชื่อของคุณ ชื่อของคุณอันนี้เนี่ยก็คือใช้เป็นชื่อที่เป็นชื่อของ นามปากกาบทความนะคะ ส่วนตัวโบเนี่ยอันเก่าเนี่ยโบเขียนว่า จับเข่ารีวิวนะคะ อันนี้เราก็คิดใหม่เดี๋ยวจะมาตรงนี้เนี่ยจะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้ จะเป็นชื่อเล่นหรือว่าจะเป็นชื่อที่แบบว่าคนสนใจหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยค่ะ ตรงนี้เรามาเขียนว่าอะไรดีอะมาเล่นกันเถอะแล้วกัน ตรงนี้นะคะกรอกอีเมลที่ใช้ในการติดต่อค่ะ อีเมลตัวนี้เนี่ยจะใช้ในการที่บรรณารักษ์เนี่ยไม่ใช่บรรณารักษ์บรรณาธิการคนที่ตรวจบทความของเราเนี่ยจะส่งข้อความมาว่าบทความนี้ของเราผ่านหรือไม่ผ่านหรือว่าต้องแก้ยังไง เราก็สามารถที่จะกดลิงก์ที่ส่งมาในอีเมลนี้นะคะ กรอก กดที่อีเมลนั้นนะคะ แล้วก็ เข้าไปแก้บทความแล้วก็ส่ง แล้วก็สามารถที่จะ พูดคุยกับบรรณาธิการได้ค่ะ โอเค เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดอย่างนี้ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะถามว่าแนวโน้มหมวดหมู่ของบทความเราเนี่ยจะมีแนวทางไปด้านในทางด้านไหนนะคะ เกี่ยวกับแนวโน้มที่เราจะเขียน ส่วนตัวโบเนี่ยก็จะเขียนเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว อาหาร แล้วก็บันทึกไม่เอาดีกว่า เอาเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วกันค่ะ น่าจะ ใช้บ่อยอะไรแบบนี้ เราก็เลือกมา 3 คำตอบนะคะ จากนั้นเราก็กดต่อไป เขาก็ถามว่าเราเนี่ย ได้เล่นหรือว่าเผยแพร่ข้อมูลทางใดบ้าง เราก็เรียกไปสักหนึ่งทางค่ะ Instagram YouTube อะไรอย่างงี้ โอ้ย กดด้านเดียวหรือเปล่า โอเค ตรงนี้คือไม่ได้เป็นอะไรสำคัญนะคะ ก็คือเขาจะให้เราถามคำถามเราเฉย โอเคนะคะ ตอนนี้ก็คือเราสมัครเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่จะเขียนบทความ แล้วก็มีการเขียนบทความครั้งแรกได้กี่บาท ตรงนี้คือจะบอกเราหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นภารกิจนะคะ สีม่วงๆตรงนี้ โอเค เราจะต้องเข้าไปที่ ข้อมูลส่วนตัวของเราก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะไปแก้ข้อมูลส่วนตัว ใส่ข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่เราจะ ได้ใส่ True Money Wallet ด้วยนะคะ โอเค เรากลับขึ้นไปด้านบนเนาะ กดที่ด้านซ้ายนี่ค่ะ ที่เป็นขีด3ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ เข้าไปที่ตั้งค่าผู้ใช้ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ ตรงนี้เขาจะให้เราเขียนเห็นไหมตรงนี้นามปากกาที่เราเขียนไป ก็คือชื่อเราสามารถที่จะมาแก้ตรงนี้ได้อีกนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเขียนว่าอะไร รูป ตรงนี้นะคะก็เกี่ยวกับผู้เขียนเราก็จะเขียนว่ารีวิวเกี่ยวกับการเที่ยวท่องเที่ยวหรือว่า อะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้โบก็จะเขียนว่าเกี่ยวกับท่องเที่ยวอาหารแล้วก็เป็น อะไรดีแหล่งเรียนรู้แล้วกัน โอ้ยพิมพ์ไม่ถูก ต่อไปนะคะด้านซ้ายตรงนี้นะคะเขาจะให้เลือกรูปโปรไฟล์ก็คือโปรไฟล์ของเราเนี่ยจะเอารูปไหนก็ได้เราเลือกมาสักหนึ่งรูปเอาที่มัน สวยๆหน่อยละกันอันนี้เอารูปนี้แล้วกัน โอเค ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ จากนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นวิดีโอโปรไฟล์นะคะใครมีก็สามารถที่จะใส่ได้เลยตรงนี้เป็นชื่อจริงนะคะนามสกุลจริงแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ ชื่อนามสกุลของเราให้เรียบร้อย ด้านล่างนะคะจะเป็น Line ID เขาจะให้ใส่เพื่อที่เขาจะสามารถจะคุยกับเราเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอะไรแบบนี้นะคะแต่ส่วนมากบูก็คือยังไม่เคยได้คุยกับเขาใน Line เลยนะเพราะว่าคุยแต่ในระบบนี้เลย แต่ก็กรอกไปเลยนะคะเพราะว่าเผื่อจะมีอะไรฉุกเฉิน โอเคตรงนี้นะคะกดไปเลยให้เรียบร้อย ABC กรอก Line ID ของเรานะคะจากนั้นเนี่ยด้านล่างก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะอันนี้คือเขาเคยโทรมาจริงนะเราก็ใส่เบอร์โทร ของที่เราใช้ประจำไปเลยแล้วกัน โอเคด้านล่างนี้นะคะจะเป็นโค้ด QR code ของ True Money Wallet ก็คือ True Money Wallet ของเราหรือว่าของใครก็ได้ที่เราจะได้ตังค์อะเนาะ ถ้าไม่อยากสมัครใหม่ก็เอาของใครก็ได้แต่ว่าแนะนำเป็นของเราดีกว่าแล้วก็ไปสมัครใช่ไหมแล้วก็เข้าไปที่ True Money Wallet ของเรา แล้วเราก็กดเข้าไปที่ ด้านขวา ที่เป็นข้อมูลของเรานะคะจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปตรง QR code ของฉัน แล้วเราก็ บันทึก QR code นะคะแล้วเราก็กดเข้าไปที่หน้าเมื่อกี้ของเรา จากนั้นนะคะเราก็เลือกรูปภาพแล้วก็นำ QR code ตัวนั้นมาใส่ โอเค ตัวนี้นะคะสำคัญมากนะคะต้องใส่ให้ถูกไม่งั้นตังก็จะไม่เข้านะคะตังจะเข้าไปที่ True Money Wallet นะคะที่เพื่อนๆใส่ลงไปจากนั้นต้องเลือกให้ดีๆนะคะ อันนี้ก็เป็น email address ก็สามารถที่จะใส่ไปอันนี้คือเอาไว้คุยแล้วก็ใช้ในการถามตอบกับบรรณารักษ์บรรณาธิการ โอเคเมื่อเสร็จแล้วเราก็กดตรวจทานนะคะแล้วก็ กด ตกลงให้เรียบร้อย บันทึก อันนี้ก็คือข้อมูลเนี่ยถูกบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลอันอื่นเนี่ยสามารถที่จะมาแก้ไขได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมาแก้ True Money Wallet ได้ ถ้าสมมุติว่าอันนี้ใช้ไม่ได้หรือว่ายังไงหรืออยากให้โอนไปที่บัญชีไหน ก็สามารถที่จะแก้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือหน้าบทความที่เสร็จแล้วสมบูรณ์แล้วเราสามารถเขียนได้เลยค่ะของวันนี้ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปสมัครกันดูนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยเราจะมาสอนเขียนบทความกันนะคะ